แบม แพรว นั่งไกลๆกันก็ได้เห็นว่าอีหลี นั่งไกลๆกันก็ได้ มัน ไกลก็นี่ก็ได้ ยังกันนักกันหนา มุมเดียวยังกันนักกันหนาฮะ เออ เฮ้ย
ขันไก่เขาจะเป็นมากินอยู่เนาะ
คนละมุมก็ได้ทางนั้นก็ได้ในทางนั้นก็ได้เป็นหยังต้องทางนี้กระดอกกระเดี่ย จำเป็นที่หยังนี่ เฮ้ย รู้บ่นี่ มันเฮ็ดให้คน
ช่วงนี้บ่เคยทายหลาจ้าเทีย
ช่วงนี้น่ะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวได้เจอ
เขาไม่ถ่ายคนดังเขาจะ เขาไม่ถ่ายคนดัง
คนนั่งผู้เดียวนี่มันเหงาเข้าใจบ่สิมาหานั่งใกล้
ไปนั่งอยู่ผลก็บ่มีหมู่
มันไม่กินหรอพี่ช้าง
ฮะ
เนี่ยนั่งอยู่ผลก็บ่มีคนนั่งเลย
เอากับพุ่นก็ได้พุ่นก็ได้บอกจึงว่าพุ่นก็ได้ เออ แก้วคือกันยังกันนักกันหนานั่งใกล้ๆยังกระดอกกระเดี่ยโอ้
มาสารคามเหรอ
เสื้อเอามาให้ไหม เสื้อ
เอายังยังเบิ้ง
สีชมพู
ที่แม่สอน
สีชมพูหวานหวานๆนี้ต้องเอาเสื้อสีชมพูนะ
บัวตัวอย่าง
อยู่ไกลปะ เสื้อไหม
ยางก็งาม
ตรง
ก็สั่งแล้ว
ตัวอย่างน้ำเสร็จ
ก็ของออเดอร์มีไหม
อย่า
ขายดีพี่น้อง เสื้อขายดีหลาย
ไม่ได้
ขายค่ะขายแน่
โอ้ยเล่น
เอาเมีย
น้องแบมค่ะ ดี น้องแพรวน้องแพรวน้องแพรวค่ะ แพรวออกฉากไป มาแต่จักม่วง
ตรง
ไปม่วงแม่มาแต่เที่ยงพุ่น
เอามาเอ้ยก็ฉันเลย
เป็นหยังคือมาสวยแต่มาสอบถามแน่
ใช่ใช่
โอ้ยจังสิวังเนี่ย
เป็นหยังคือเป็นหยังเขานัดเดี๋ยวเป็นหยังคือบ่พากัน
แม่มาแต่โมง
แม่มาแต่เที่ยง
แม่มาแต่9 โมง
แล้วมาเก่า
แม่ ชนะไหม ชนะไหม
ชนะโหลดชนะชนะซะเออชนะโหลดไป